ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ แซด พี เค Gaming นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft นะฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดบนยอดเขากันนะฮะ โอเคครับ เข้าไปเลยนะฮะ
นี่ไม่ต้องกิน
โอ้โอนี่มันอะไรกันเนี่ย อะไรวะเนี่ย ในกล่องมีอะไรวะ เก็บมาเลยฮะ
ขนมหลังป่ะ
เอาชีวิตรอด อะไรเนี่ย กดห้ามทุบบล็อก ห้าม game mode ห้าม modify โอเค ไม่ modify แน่จ้ะ
ตีหนึ่งตีสองตื่น
โอเคครับ อุ๊ย ร่วง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยครับ ตัดไม้กันเลยครับ
ขับถ่ายดีป่ะ
อย่างแรก สิ่งที่ต้องทำนะฮะ ดีหน่อยครับ เอาชีวิตรอดนี้มีบ้านมาให้นะฮะ ผมไปโหลดแมปมานะฮะ อะไรวะ แป๊บเดียวหลอดหิวลดแล้ว เร็วจังวุโอเค ตัดต้นไม้ครับ แรกเราต้องตัดต้นไม้เพื่อการเอาชีวิตรอด เราจะทิ้งบ้านหลังนั้นไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอดกันนะฮะ เขาเรียกกันว่าเอาชีวิตรอดบนยอดเขานะฮะ ตัดครับ ตัดไม้ครับ ตัดไม้เลยนะฮะ
ปล่อยให้กูเลย
ตัดไม้ครับ โอ้ยกระตุก เอ้ยกระตุกอะไรฟ้า โอเคหายแล้ว ครับ ตัดต่อ ไม่ใช่จะตัดต่อวิดีโอนะ ตัดต้นไม้ต่อนะ
หมดแล้ว
ตัดต่อเลยนะครับ
มา
ครับ เราเดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะฮะ มีไฟอย่างนี้มันจำทางกลับบ้านได้ไม่เอา ตัดไฟครับ ตัดระบบไฟครับ
ได้ป่ะ
ตัดครับ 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 เฮ้ยแท่นอะไรวะ
แต่
อุ้ย อะไรวะเนี่ย พีระมิด เฮ้ย อะไรวะ แมปนี่มัน แมปนี่มัน แมปนี่มัน
ฮะ
แมปนี่มันอะไรเวะ อะไรวะเนี่ย
เออ
รับยังไงอ่ะมันรับไม่ได้อ่ะ
โอ้ มีอะไรอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่เหรอคะที่คือการเอาชีวิตรอดบนยอดเขาอะ มีเมืองอะไรด้วยวะ โอ้ยกระตุก อุ๊ย เสียงแบบนี้นี่มันซอมบี้นี่นา เดินไปเลยครับ เฮ้ย เมืองอะไรวะ เมืองอะไรวะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ โอ้
หรือเราอยู่นี่เราโทรพ่อเคยใช้ไหม
เจออาวุธนะครับ ข้างล่างน่าจะมีอีก นี่ครับ โลภมากครับ
เออติดแล้วใช่ไหมได้ยินไหม
โอเคครับ เดินลงไปเลยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะฮะ
ได้ยินใช่ป่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับเราได้ดาบอะไรมาเพียบเลยนะครับ
ได้ยินไหม
เดินไปต่อครับ
นี่ยังทำงานกันอยู่เหรอ
เราต้องทำการออกจากที่นี่ฮะ
ทำงานกันอยู่เหรอ
แม่งขุดโคตรนานเลย
ทำงานอยู่เหรอเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยคันจมูก ไม่รู้เป็นอะไร ถุย นะฮะ เดินต่อเลยครับ อุ้ยมืดแล้ว กำเมื่อกี้เจอแกะก็ไม่ได้ตัด
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรวะ ขึ้นไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรวะ เราต้องขึ้นไปบนอะไรเนี่ย คืออะไรวะ
ที่กระโดดน้ำ
อืม
ไปเลยครับ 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 skin ผมชื่อว่า แซด พี เค นะ skin แซด พี เค ครับ skin gaming ผมไม่ต้องไปมองข้างบนนะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราท้อมากเลยครับ ถ้ามอง ถ้ามองเราควรมองข้างล่าง
มันก็จะเข้าหมออะไอไอเอิญมันตั้งตั้งใจจะเข้าหมอมันก็เทอมนี้มันก็เลยไปโรงเรียนพิเศษเยอะหน่อย
ไม่มันกระตุกเป็นช่วงๆวะ ไม่รู้แม่ง ของผมคอไอห้านะ
แต่ว่าไอ้กรุงเนี่ยเราก็เป็นห่วงว่าเพราะว่าเห็นไอ้ไอ้เบสนะที่ข้างบ้านแม่อะ
โอเค เดินไปเลยนะครับขึ้นไป
เขาก็เขาไม่ต้องมาวิ่งเต้นเลยคะแนนสอบอะเขาเข้าได้ตั้งหลายที่แต่เขาไปเลือกไปเลือกของเอเชีย เขาก็ไม่ต้องวิ่งเต้นแล้วเนี่ยเขาอยู่เขาก็อยู่แบบสบายๆวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะไปปรับพื้นฐานแล้ว
อุ๊ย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  โอเคเดินไปเลย
แต่ไอ้ทางของเราเนี่ย ไม่เรายังไม่รู้เลยว่าจะเข้าได้ที่ไหน แล้วเราก็ไม่กล้าไปถามกับมัน
เฮ้ย เอาไงดีวะ
เราก็ไม่กล้าที่จะไปถามว่าจะหาว่ายุ่ง เออ เพราะว่าคือที่คือล่าสุดอะ
วิ่งไปเลย
อืมล่าสุดที่ได้ยินมานะเฮียหัวเดี๋ยวฟังก่อนที่ได้ยินไอ้จากไอ้สีชมพูกับไอ้อุ้มอะนะ
เยโอรอดมาได้แล้วครับ โอ้โห
ว่าไอ้กูไอ้ไอ้อุ้มอะ
แม่งหมดสภาพเลย
มันก็สงสัยว่าเจ๊กรุงอะ ได้มอเชียงใหม่ได้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะเพราะว่ามันเรียนภาษาจีนมันได้ภาษาจีนอ่ะ
ตอนนี้ท่านอยู่สนาม แห่งทางออกท่านต้อง ให้ creeper
มันมันไม่ไป
ระเบิดให้หมดแล้วจะเจอกุญแจ
อ่ะ ไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ไปเอง
แห่งความลับ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เอ๊ะมีกุญแจแห่งความลับด้วย
ของมอเชียงใหม่
เฮ้ย creeper เอากรรม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไปจีนเฮียหัว
ไม่น่าให้แม่งมาระเบิดตรงนี้เลย
มันเอ็นมันคะแนนมัน
เฮ้ย creeper
ได้มหาลัยเชียงใหม่
โอ้ย
คะแนนมันน่ะได้มหาลัยเชียงใหม่
เฮ้ย creeper
คณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วพ่อเขาไม่ให้มันไป
เฮ้ย creeper
เพราะว่ามันมันไปซ้อมบ่อยเลยไม่อยากให้ไปอยู่เอง
กรรม What the fuck โอ้ดีที่เรามานอน save แล้วนะฮะ
เราก็โอ้โหเสียดายนะได้คณะดีด้วยมหาลัยดีด้วยไม่ให้ไป
คอยยังโชว์นะ โอ้โห creeper แม่งโหดนะ
อืม
โหแล้วเราจะไปไหวไหม
อืม
ไปเลยไปเลยเลย
คือซ่อเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามหาลัยไหนดีแล้วแล้วไอเนี่ยมันก็พูดมันเห็นไอไอไอกุ้งมันพูดกับไอตีอะนะ
จึ๊บ โอเค เก็บหมดฮะ
ว่า เจ๊กรุงอะมันมันบอกว่ามหาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยอันดับสามของประเทศอะยังไม่ดีอีกเหรอ
เก็บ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  ระเบิดแม่งเบยนะ
มันก็ถามไอ้เตยอย่างเงี้ยมันคุยกันอยู่สองคน
ระเบิดพวก
เอาแค่เจ๊กรุงมันเป็นคนชักชวนเอง
ระเบิดพวก
เขาจะไปเลือกแต่มหาลัยที่แบบคือเห็นบอกว่าเห็นไอ้ตีบอกว่าเลือกเอามหาลัยที่ดังๆอ่ะมาให้แม่มันดู
เฮ้ยมันระเบิดตรงนี้ ดี โอเค
ว่าแล้วก็จะพูดกรอกหูเขาว่ามหาลัยนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มันก็อยากจะเข้ามหาลัยนี้อย่างนี้
เราจะได้ประตูแล้ว เดี๋ยวเรารอเลือดมาก่อน
ซ้อเขาก็ฟังมันไงเขาก็ไม่รู้ใช่ป่ะล่ะเขาก็ฟังแต่มันพูดอ่ะ อืมทีเนี้ยมันเลือกมอกรุงเทพ เห็นไอ้ตีบอกอะนะ
เฮ้ยเจอปุ่มแล้ว
เออเรา เราก็บอกว่า
ระเบิดให้อีกสักที่ที่พวก
เออ
เออนั่นแน่นั่นแน่
เออ
ระเบิดให้ตรงนี้เลยนะคะตัวตัวอ้าว เอาอีกแล้วอะไรฟ้า แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ ประตูแห่งทางออกมาแล้วครับ แล้วเราก็จะได้เจอ่ความลับนะ
ใช ใช่
เดินไปเลย เกลียดทางนี้มากเลยว่ะ
ใช่
เอกต้องค่อยเลี้ยวนะ
เขาไม่รู้ไม่ใช่ว่าเขาจัดการนะเหี่ยวหัวเขาอะไอ้กรุงมันเป็นคนบอกเขาหมดทุกอย่างเขาก็เชื่อไอ้กรุงไงคือซ้อเขาก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
เราไม่อยากตก เย้เจอแล้ว บันไดบันไดแห่งความลับ
ทีนี้ไอ้กรุงมันพูดอะไรเขาก็ฟังมันหมดเขาก็ให้คำแนะนำมันไม่ได้แล้วมันก็ไม่มาปรึกษาทางเรา
อุ๊ยเจอกล่อง เฮ้ยนี่ไงเร็ว
อ่า
แต่ creeper มันระเบิดไปหมดแล้วไง ไฟเผาไหม้ skeleton เฮ้ยมาไหมเนี่ยหน้านิ่งมึงอะ
ทำไมอ่ะอ่า
โอ้โหไปสักที ธนูปักที่หัวใจเลยเป็นไง เพราะเจ้า skeleton ตัวเดียวเฮ้ยชบชบอุ้ยตกใจหมดเลย
อืม เออ
เฮ้ยชุบเฮ้ยนี่
อืม
นะเก็บไปเลยต่อ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยปีศาจไฟ เฮ้ยเผาเลยเผาเลยเผาเลย เผาตรงนี้ เดี๋ยวเรากินแอปเปิ้ลกัน โอเค เลือดแม่งบาน ไหนวะ เฮ้ย เผาดิ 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 เฮ้ย มันนี่
ใช่ อืม
เราไม่ต้องทำตามเขาครับ เราไปของเราเอง
ป่ะล่ะ อืม อืม
โอ้ยดีวะ โอเค เราตัดไปอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เอามันออกมาอีกสักตัว
ได้
เฮ้ย อะไรวะ โอ้หมดแล้ว โอ้ แสดงว่าตัวเดียวต้องใช้ให้คุ้ม
อืม
อ่า เจอแล้วฮะ เราขุดเองก็ได้ไม่เห็นต้องง้อเลย ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ นี่เรามีปุ่มครับ เปิดปุ่ม เดินออกไป The End
อืม
ไอ้สัส ไม่มีแค่นี้เองนะฮะ โอ้แม่งโคตรเกลียดนะ เกลียดมากเลยนะ โอ้โห อุตส่าห์ฝ่าฟันไปตั้งนานแม่งไปถึง The End ครับ
ไม่คือ
โอ้ กระโดดน้ำตายครับ
คืออย่าง
บายบายโลกล้านปี
คือถ้าเรียนเก่งนะเราว่าพูดถึงว่าถ้ามันเรียนเก่งเนี่ยมันต้องได้โควต้าของโรงเรียนอยู่แล้วโรงเรียนเนี้ยเขาจะมีโควต้าของราชมงคล
เชื่อครับ เคฟเรายังอยู่ครับ ก็นะฮะ
ลาดกระบังอะนะแล้วก็อย่างน้อยๆก็พายัพไอ้มบูรพาเนี่ยได้แน่นอน
ไหนๆก็เอแล้ว มันจบง่ายจังวะ
แต่ว่าทีเนี้ยมันคงจะไม่เลือกแล้วแหละแต่เห็นวันนั้นไอ้ทีบอกว่า
เออ โอเคครับก็ตรงนี้ก็ สวัสดีนะครับ
บางแสนนี่เองใกล้ๆเออมันไม่เลือก
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครั บ บ๊ายบาย
คือมัน